โอ๊ย เมื่อยคัก
ไปเฮ็ดอิหยังมา
ไปหลกกล้าดำนามา หาอีหยังเค็มๆมากินดูแก้เมื่อย
มีอย่างหนึ่งกินบ่
กินอีหยังจัดมา
นี่โกโก้ลาวา ไอควาย อร่อยเข้มสะใจ ว้า
ว้า
ว
ว
สูคือเตรียมพร้อมมาถักคักแท้กูคือสิกินบ่ทันเนาะ
เดี๋ยวคนถือนี่จิตตายคักๆเนี่ย
หืม
โก
โกโก้ลาวา
โก้ ลา วา
ไอ้ควาย
ไอควาย อร่อยเข้มสะใจ
อร่อยเข้มสะใจ
เยี่ยม
เยี่ยม